ให้เสียงพากย์โดย DAIFUKU สัญลักษณ์แห่งเกมที่มีกราฟิกสูงงั้นเหรอ ทำไมถึงถามอะไรแบบนี้ขึ้นมาล่ะ อ๋อ <laughs> ที่แท้นักเดินทางคนอื่นก็บอกนี่เอง ตอบยากจังแฮะ ทำไมไม่ลองไปถามคนอื่นๆแถวนี้ดูล่ะ
สัญลักษณ์เกมกราฟิกสูงเกนชินงั้นหรือ
โอ้ เป็นคำถามที่ตอบยากนะ ขอคิดก่อน
ฉันคิดว่าทุกคนคงรู้คำตอบนี้กันอยู่แล้วเหรอนะ
แล้วเธอได้คำตอบหรือยังล่ะ
มันไม่ใช่การฟาร์มของอะไรหรอกนะ
<laughs> ถ้ามีตังเติมแล้วก็นะ แต่ตู้สุ่มก็หลุดเรทตัวอื่นอยู่ดี
จะเป็นอะไรไปได้อีกล่ะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ สัญลักษณ์แห่งเกมที่มีกราฟิกสูง Genshin Impact ฮะ ก็คือเกลือนั่นเหรอ?